สวัสดีค่ะทุกคนอู้ วันนี้อยู่ในบ้านนะคะ วันนี้ นั่งอยู่ระเบียงบ้านนะคะ กินง่ายๆนะเก็บ วันนี้ตัด ตัดเอ่อ พี่ณีตัดผักตรงเนี้ยแถวระเบียงอ่ะเดี๋ยว พี่ณีฉายให้ดู กินง่ายๆนะคะ สะระแหน่นะคะตัดออกเพราะว่ามัน อยู่เมืองนอกอะไรมันก็ยากเนาะเพราะว่า ได้ไปสองรุ่นแล้ว ก่อนจะนะร้อน ก็เลย มันนั่นเร็วพี่ณีก็เลย ตัดสะระแหน่ออกนะคะแล้วก็เอามา กินจิ้มน้ำพริกกินมีหมูหน่อยนึงนะคะ คือว่า ให้ดูก่อน วันนี้อยู่ในบ้านนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ สะระแหน่ น้ำพริก คอหมูย่างหน่อยนึง กินแค่ แค่พอ โอ้ยวันนี้โทรมทุกวันก็โทรมยังไม่สวย ยังไม่ฟื้น วันนี้มาเก็บ ทำสวนหน่อยเพราะมีแดดมีแรงขึ้นมานั่นนี่ก็ต้นเออต้องโอ มาปลูกอันนี้ก็สลัด ว่านหางจระเข้นะคะ นี่ก็ผักชีนะคะ กินไปสองรุ่นละ อันนี้ คงจะเป็นรุ่นหลังล่าสุดเนาะ เพราะมันออกดอกเร็ว ต้นหอม อันนี้ก็ตัด ตัดสะระแหน่ทิ้งเนี่ย ตัด ตัดสะระแหน่ทิ้งรอให้มัน รอให้มันแตก ก็เลยหิวข้าว หิวข้าววันนี้อยู่บ้านนะคะพี่ณีอยู่บ้านนะคะสวัสดีค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ หาที่ตั้งกล้องยากจ้ะ พี่ณีอยู่บ้านเล็กๆนะคะอยู่อพาร์ตเมนต์เล็กๆนะคะแบบ ของพวกนี้ก็จะเก็บทิ้งวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยวันเสาร์ที่สี่ ก็จะทำระเบียงอยู่ห้องเล็กๆแต่มีความสุขนะคะ เพราะไปอยู่บ้าน หลังใหญ่บริเวณเยอะแต่แบบมันไม่มีความสุข มันไม่ใช่บ้านเรามันไม่ใช่ที่เรา อยู่ที่ไหนมันก็ไม่สุขถ้าอยู่บ้านเราเนาะ ทำสวน หลังจากป่วยมานะคะมา มากินกัน นั่งท่าไหนดีให้มันสบายสบายนะ มา วันนี้พี่ณีอยู่บ้านเนาะมานั่งคุยกันเนาะ ชีวิตเมืองนอก อืม เผ็ด <laughs> ชีวิตในต่างประเทศเนาะ ต้องอยู่รู้จักกินจักใช้ บางชีวิตเขาก็กินแบบฟุ่มเฟือยได้เนาะแล้วแต่ใครหาใครทำใครขยัน ทำกินก็ทำไป ค้าขาย ทุกชีวิตต่างกันเนาะจะให้เหมือนกันก็ไม่ได้คนนู้นลุกขึ้นมาทำแหนมลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ ก็พอดีไม่ต้องมีแม่ค้าเนาะ บางคนเขาก็ไม่อยากทำเขาก็ซื้อกินบางคนเขาก็ทำกินเพราะไม่มีปัญญาซื้อกินหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เพราะชีวิต ในต่างแดนเนาะต่างประเทศอะเนาะมานั่งคุยกันเนาะ เรามาอยู่ ต่างแดนเนี่ย เราจะต้องมีพลัง ขยัน มีแรง ถึงจะอยู่รอดเพราะค่าครองชีพมันแพง เมืองสวิตเซอร์แลนด์ ยิ่งเป็นเมืองสวิตเซอร์แลนด์เนาะ มีอะไรเราก็กินไป ผักหญ้า บ้านเราก็ที่บอกคงประขมผักอะไรที่อยู่ข้างๆก็เตะทิ้งเขาไม่สนใจอะ แต่พวกคนอยู่เมืองนอกนี่ให้เขามีเงินเยอะแยะเขาก็ไปเดินเก็บกัน มันหาซื้อไม่ได้ ผักเมืองนอกมันก็ไม่อร่อย ผักบ้านเรา กินแค่นี้ก็ชื่นใจ ท้องไส้เรากระเพาะเรามันจะไปกินอะไรเยอะแยะเนาะ กระเพาะมันก็ กินได้แค่อิ่ม ขอให้มันถูกปาก คนไทยอ่ะมีน้ำพริก คนกินเผ็ดก็ต้องเอาเผ็ดไว้ก่อนอ่ะเนาะ ขอให้มันมีพริกเถอะ จิ้ม นิดจิ้มหน่อยเราก็อยู่ได้แล้วเนาะ บางทีมันก็หิว ของแปลกๆหิวอะไรเงี้ย กิน ไม่อิ่มให้หายอยากอิ่มท้อง สมัยก่อนนู้นน่ะ มาอยู่ใหม่ๆอ่ะ ของกินก็หากินยากนะของไทยอ่ะ หาพริก หากะปิ หาผักชี หาอะไรกิน โอ้ แสนยาก จะกินส้มตำที โอ้โห สุดยอดแพง เดี๋ยวนี้อยากกินอะไรมันก็ได้กินหมดนั่นแหละ ปลาลงปลาร้าก็ทำกินเองกันได้ อยู่ต่างประเทศนะ อย่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ถ้าคนมีครอบครัวเนาะ มีผัวมีเมียมีอะไร ภาษีมันก็จะลดลง อะไรมันก็ อยู่สองคนน่ะเนาะ แต่จะแพงหรือไม่แพงก็ไม่รู้เนาะ จำไม่ได้ เพราะใช้ชีวิตเดี่ยวๆมานานแล้วพี่นี่ แต่ชีวิตอยู่คนเดียวค่าครองชีพสูง กระดงกระดาษ บินเบิร์น กงประกัน ภาษีภาษี แพง ไม่ใช่ว่าจะกินอดกินอยากนะ กินได้ นี่มันไม่ขยันทำกินนะสิ <laughs> มันเหนื่อย มีอะไรทำหรือไม่ทำแบบ หิวอะไรก็ต้องทำกินเนาะ แค่นี้ก็ เนี่ย กินไปห้ามื้อ <laughs> แต่ไม่เข้าใจว่ามันทำไมถึงอ้วน อ๋อ ยังคุยไม่เก่ง <laughs> ยังไม่คล่องพี่ยังไม่คล่อง <laughs> มีไข่ต้มเลยนะ ที่จริงผักสะระแหน่นี่กินก็อร่อยนะ พยายามตั้งกล้อง ตั้งกล้องหลายทิศทางแล้วนะ มันตก ขาไม่ดี ต้องซื้อใหม่ รอก่อน ไปทีละขั้นตอน อยากทำคลิปดีๆ ทำคลิปแบบ สบายสบาย แล้วขาเริ่มดีแล้วเพราะพี่ณีไปฉีดวัคซีนมา เดี๋ยวออกกำลังนิดกำลังหน่อยคงมีแรงขึ้น ได้แดดได้อากาศ มือไม้ยังไม่ค่อยชา จะพาเดิน ไปเที่ยวมองนู้นมองนี้ออกห่อข้าวไปกินเนาะ ทำอะไรไปห่อข้าวไปนั่งกินไปเรื่อยๆ ไปสไตล์สาวโสดผู้หญิง <laughs> สาวโสดไม่มีผัว เหนื่อยที่ไหนก็พักตรงนั้นน่ะเนาะแบบสะพายเป้กระเป๋าไป พี่นี่คิดอยู่ว่าเดือนหน้า <laughs> จะ หาทุน สะพายกระเป๋าซื้อเป้แล้วก็จองมืดที่ไหนนอนที่นั่น คิดว่าจะไปนอนอยู่ จะทำอยู่เดือนหน้าดูดูขาดูกำลังตัวเองก่อน <laughs> คลิปนี้อย่ามันจะยาวไปเนาะ เดี๋ยว ติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวพี่ณีแข็งแรงเดินแบบ นิดหน่อย จะพาเพื่อนๆเดินนะคะพาเดิน ขึ้นเขาแบบ ไปเองอ่ะไปคนเดียวอ่ะ จะหาเพื่อนเอาข้างหน้าคือว่ามืดที่ไหนเราก็นอนที่นั่นน่ะเนาะ พักไหนพักนั่นเดี๋ยวหาทุนก่อน <laughs> หาสปอนเซอร์ไม่ได้ต้องหาทุนตัวเอง ไปไหนก็ต้องมีแรงขา ยังไงอย่าลืมให้กำลังใจพี่ณีเนาะ ซับสไครบ์ กดติดตามพี่ณีด้วยนะคะกดกระดิ่งให้พี่ณีด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปก็จะทำเริ่มทำให้มันดีๆขึ้นตอนนี้เราก็เริ่มคุยกันมานั่งคุยกันแนะนำตัวให้รู้จักนะคะ ติดตามพี่ณีนะคะจะได้มีเพื่อนมีอะไรแบบ พี่ณีอยู่สวิตเซอร์แลนด์ถ้าใครอยากไปเที่ยวที่ไหนอะไรก็ ติดตามพี่ณีพี่ณีเขียนมานะคะพี่ณีก็ไปได้ก็จะพาไปนะคะ อืม อืมอร่อย อืม สดชื่น อิ่มนะกินได้แค่เนี้ย <laughs> กินไม่ค่อยได้เยอะ แต่อร่อย สวัสดีค่ะคลิปหน้านะ